มีด้วยนะ
ให้โชคดี อ่า ยังไม่ได้ร้อง อ่า อันนี้พี่เอสนะคะ พี่เอสนะคะ อันนี้พี่อ้อยนะคะ ทุกคนก็มาอวยพรวันเกิดให้น้าแบงค์นะคะ อันนี้ของดีๆอ่ะดีๆไฟมีไหม เออ เราก็จะมาร้องเพลงให้น้าแบงค์ด้วยกันนะคะ ตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน
อันนี้ดีกว่า
ทุกคืนเข้ามา ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ลมแหละ
ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดทรงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เดี๋ยวอวยพรให้น้าแบงค์ก่อน อ่า อันนี้พี่เอสอวยพรเลยขอให้
อ้าวสุขภาพแข็งแรงครับผม
โอเค อ่า
อายุมั่นขวัญยืนรอรอรวยๆค่ะ
อ่า
อ่า ยืนยืนยาว
ฮะอะไรนะอะไรนะ
อย่างไง
อิหยัง
ยืนยืนยาวยายยังก็ยืนยาวๆโอ้ยตาย
ยืนยืนยาวๆโอเค ยืนยืนยาวๆ
ยาว
อ่า
ขอให้
ดีดี ขอให้
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง แล้วก็รวย แล้วก็เอาตังค์มาให้หนู
โอเค
หยอกหยอก
หวังผล หยอก
Happy birthday to you เอโอเค เดี๋ยวส่งไปให้นะแบงค์ฮะเอาเป่าเป่าแทนเอาเป่า
เดี๋ยวเป่าให้ เฮ้ยเป่าเป่าเฮ้ยน้ำลายแตกยังเหลืออย่างนั้น
อ้าว
เก็บน้ำลายไว้ก่อน โอ้ยแถวก่อนสิดอนแล้วโอ้ยมันดับเองแล้วเว้ย
โอเค